เลาะหนาม เลาะหนาม หลังจากนั้นผ่าเขิง ชวดลงมาแบบนี้ แล้วก็ดูเช็คดูว่าว่านหางที่เราใช้ ขาวไหม ใสไหม ถ้าใส ก็โอเค ก็มาพอกได้เลย การพอกว่านหาง คือพอกหลังจากกลับมาจากการแบบถ้าจะไงแบบตากแดดแรงๆมาเจ๊ไก่จะพอกว่านหางเลย คือล้างหน้าด้วยน้ำเย็น ด้วยน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการใช้ว่านหางพอกลงไปแบบนี้เลยค่ะ ว่ามันลดการอักเสบ ของผิว ดูดซับความร้อนที่มันซึมเข้าไปในผิวหน้าของเราบางคนถามว่า เจ๊หนูใช้มาเป็นเดือนแล้ว เป็นหยังฝ้าของข่อยคือบ่เซาข่อยอยากบอกหมู่เจ้าว่าข่อยใช้มาสามปีแล้วเด้อว่านหาง คือทุกอย่างมันต้องช่วยกัน ถ้าทำจริงจังทำไปเรื่อยๆ ทำแบบหวังผลระยะยาวอ่ะ ถึงจะเห็นผลนะสำหรับอะไรที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆ นี่แหละหลายคนถึงได้ไปเป็นทาสการตลาด แล้วก็ตกอยู่ในห้วงภวังค์ติดสารซ้ำซาก คือติดสารสเตียรอยด์ซ้ำๆซากๆ แล้วก็บอกว่ามันไม่หาย มันอยู่ที่เรานะคะทุกคน นี่แค่นี้จะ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 ทิ้งไว้เลยประมาณครึ่งชั่วโมง พอมันแห้งก็ไปอาบน้ำ ล้างหน้า ทาครีมตามปกติละจ้า